มีมูมีมู วันนี้ นาจังมีคำหนึ่งมาสอนมีมุ
ภาษาไทย
ใช่ มีมูรู้จักคำว่าเลิศมะ
ว่า ลูก
ไม่ เลิศ
love
ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่ love แบบรักไม่ใช่ไม่ใช่รักแบบ
อะไร
เลิศ
love
no เลิศ
love
<laughs>
อะไร
เลิศ
love
เลิศ
love
เลิศดะ
love
ดะดะ
love
ดะมันเลอเลอ
love love
เลอ
love
เลิศ
love love
เลิศ
love
เลิศ
love love อะไร เขียนยังไง
เขียน ถ้าเขียนแบบถูกต้องคือสระเอ
สระเอ
ลอลิงสระอี สอศาลา
สระอี โรลิงสระอี
อีสอศาลา สอศาลาเหมือนคอควายแล้วมีหัว
แล้วก็ ลัด
เลอเออ
ลัด
เลอ เปิดเออ
ลัด
มีมูพูดเปิดปิด
ผู้
ไม่เปิดปิด
ผู้ปี
ไม่เปิด
เปิด
open นะเปิด
เปิด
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 อ่ะอันนี้เป็นลอลิงเลิศ
love
เห็นปะ แต่เข้าใจนะจังใช่ไหมวากาตา ไม่มันเข้าใจนะจังใช่ไหมว่าเปิดอ่ะ
เปิด
เออเปิดแบบ open นะ
อืม
เปิดใช่ไหม
เปิด
แต่เนี้ยเป็นลอลิงก็เป็นเลิศ
ลาด
เฮ้ย
ลาด
ได้แล้วไม่ไม่ไม่ ไม่
ลา พูดได้ว่าอะไร
เลิศแปลว่าสุดสุดยอดอุ้ยดีจังเลย
จริงเหรอ
ใช่ไหมอาจังก็ไม่แน่ใจแต่ไม่
Love
ไม่
love
ไม่
love love
แป๊บหนึ่งเลิศ
love
แปล แปล
love
เลิศแปลว่านี่เห็นไหมแปลว่าดีเด่นยอดเยี่ยมวิเศษ
อีเดมเอี่ยมเอี่ยมโยเซ
เยี่ยมเออ
อะไร
ยอดเยี่ยม
เอี่ยมเอี่ยม
great เออเยี่ยม
โยเอี่ยม
good great good
โยเซ โยเซ
วิเศษวิเศษ
วิเซ
วิเศษ
คืออะไร
วิเศษคืออะไรอ้าวงง
อันนี้เขียนยังไงขอดูหน่อย
วิเศษ
Love
no เลิศ
love
เออ แต่ออกเป็นแบบเลิศ
love love
ไม่ทำ
love love
แต่คนไทยจะชอบพูดให้มันตลก เป็นเลิศ
love
เออไม่เขาจะเป็นดอเด็กถ้าแบบพอพูดให้มันแบบว่า ภาษา <laughs> ภาษาไทยเขาเรียกภาษากระเทย
และ อะไร เลิศ
อืมถ้าพูดให้ตลกก็จะแบบเลิศเลิศมันจะแบบถึงอารมณ์กว่า
เลิศ เลิศ
เออเลิศ
เลิศ อันนี้
เหมือนมิมูที่มิมูจัดงานเมื่อวานคือโอ้ยเลิศ
เลิศ
เออ เยี่ยม
ดี
อ่ะ
ดีเด่น ยอด
อืม
เยี่ยม วิเศษ
วิเศษ ใช่
อาหารเลิศ ความคิดเป็น
เลิศ
เลิศ
เออเข้าใจยังเข้าใจยังเข้า
ไม่เข้าใจ
เอา อาหารเป็นเลิศก็แบบหุยอาหารอร่อยมากยอดเยี่ยมมากอ่ะใช่
อร่อยอร่อยมาก อ่า
เหมือนอาจารย์บอกว่าเว้ยเมื่อวานแบบมีมูเลิศมากเลยคือมีมูเก่งมากทำได้แบบทำโชว์ได้พิเศษยอดเยี่ยมมากๆอย่างนี้
อ่า
เก่งไหม
ถ้าเจอผู้ใจดีๆ love ใช่ไหม
อืม <laughs> ไม่หมายถึง love love หรือเลิศ
ไม่ใช่ love
อ๋อใช่ถ้าเจอผู้ถ้าสมมติเดินเดินไปแล้วเจอผู้ชายดีๆก็แบบโอ้เลิศเลิศจังเลยเลิศมิมูคนนั้นเลิศจังเลย
love หรือว่า love โอ้ love โอ้ใช่ไหม โอเคจะใช้คำ
อะไรวัดกาตา วัดกาตาวัดกาตา
わかったわかった。<laughs>